มามัมให้แม่หน่อยแล้ว
บวมนิดนึง แล้ว
เดี๋ยวนมไม่พอให้กินแล้วนี่
เดี๋ยวไม่ช่วยกันหน่อยเหรอ
หิวไหมครับ
ถึงมีน้อยแต่ประโยชน์เยอะนะ
<laughs>
งงเลย
ยังไง
เงี้ย
งง
เงี้ย
ไม่ใช่
เงี้ย
เร็ว
เงี้ย
ยังไงครับ ไม่สนใจไม่สนใจ
กินคร
สนใจั
บ มัมมัมมา
ยังไงครับ ลุงหลับไปยังเนี่ย
ปลุก เด็กๆนี่ปลุกได้ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ได้ค่ะถึงเวลากินนมค่ะ
หลับแล้ว
ก็ ถ้าถึงเวลากินนมเราก็ลองปลุกดูแต่ถ้าจะ
หลับ
เขาไม่ดูจริงๆก็ต้องรอเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ท่านั่งนี่น่ารักดี
อืมบีบคอเนาะ
อุ้ย อะจิ้ว
มามามา มามามา มา
เลยอีกแล้ว
อุ้ยลมในท้องเยอะเหรอ
เออก็ยังไม่อยากว่าลมเหรอ
อุ้ย
เป็นเหมือนแม่เหรอลูก
นี่แหละแม่กินเยอะ
อุ้ยแหวะแล้ว
แอบ
แอ
อยากอยาก อยาก
อ๋อนี่เหมือนที่ลมในท้องที่บอกมันเป็น คล้ายๆน้ำลายยัง
จะช่วย